นับตยเหลมานี่งนับตายเล็กเ่งเล็กนั่นม yeah> ันขอบขอบปอไม่เยอเหรอเล็กจากุ๊กจิบกุ๊กเออไม่จกีเป็นหมา่หรอตั้ยตัวเตัดดยมาแ้อาบกลตัเอาเตียงเล่นเตียงอ่ะน้ำ

ย่ไ้เลยยอกเงี้ยเงี้ยอไวแต่มันออกมาพุ่งกไปกับหลังคอเนี่ยเสียงนี่เดี๋ยวมันนี่เดียวแเลยมาใกล้แล้วมันนี่เดี๋ยวนี่ีใครเข้ามาได้นานแล้วมั้งไม่อบน้ำเนี่ยต้องเอาฝั่งนี้ออกระบาย ไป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 ท่องนี้มิไปท่องนี่น้ำไหลมาน้ำไหลดับดับน้ำไหลกลับมาจาวตัวมันกลับละออน้ำไหลกลับเลยไอ้เรื่องยังแตะปะดับหลังคอเลยปับปากคอเลยเอามาอดภัยอ่ะ ตัวนึ่อาจะยได้ไ่ไไม่้ตัวน่ยะตัวเดียวครับตัวเดียวเหรอตัวใหญ่ต้องอยู่ฝั่งนู้นแน่รอมีสงตัวเหรอเนี่ยโอ้มาขึ้นฝั่งเลยมั้งมาขึ้นมาเลาออกลูกแมวออกมาแล้วมีมั้ามีตัวัุ้ว่ะต้ตัวใหญ่แล้วตัวทีเท่าตุ้มตัวเมียเลยตุ้มเดีเดี๋ยวจะรังค่มดู はい。<music>